สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าฟ้ากุ้ง ผู้ไม่เกรงกลัวกฎหมายและเล่นชู้กับสนมของพระบิดาตัวเอง เรื่องนี้เป็นมายังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ขณะที่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ทรงครอบครองราชบัลลังก์อยู่นั้น พระองค์ทรงมีโอรสองค์หนึ่ง ชื่อว่าเจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ หรือรู้จักกันอีกชื่อว่าเจ้าฟ้านเรนทร เจ้าฟ้านเรนทร เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ทางสายเลือดอันดับหนึ่ง แต่หลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงเสด็จสวรรคตนั้น เรื่องกลับไม่เป็นไปอย่างที่พระองค์คิด เนื่องจากเจ้าฟ้านเรนทรได้ทรงสละบัลลังก์ให้กับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ผู้ซึ่งมีศักดิ์เป็นอา หรือเป็นน้องชายของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนั่นเอง ในประเด็นนี้อาจมองได้หลายมุมต่างกัน เจ้าฟ้านเรนทรอาจเห็นสมควรว่า พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในขณะพระยศเป็นกรมพระราชวังสถานมงคลนั้น มีสิทธิ์ที่จะครองราชย์ตามกฎ หรืออาจมองได้ว่าเจ้าฟ้านเรนทรทรงเกรงกลัวอำนาจของอาตัวเอง จึงยอมยกราชบัลลังก์ให้ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่พระองค์ไม่ได้ทรงครองราชย์ ก็ได้ออกบวช และการบวชของเจ้าฟ้านเรนทรนั้น ก็เปิดทางให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้ครองราชย์โดยสำเร็จ แม้จะต้องลงมือปราบกลุ่มต่อต้านไปบ้าง ดังนั้นเจ้าฟ้านเรนทรจึงครอบครองบรรพชิตไปตลอดชีพ เพื่อใช้พระศาสนาเป็นร่มคุ้มกันภัย อย่างไม่ต้องสงสัย อันเป็นธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติกันเรื่อยมาในกรุงศรีอยุธยา เจ้าฟ้ากุ้ง พระราชโอรสองค์ใหญ่ในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ผู้ที่ถูกวางไว้ให้ปกครองกรุงศรีอยุธยาสืบต่อจากพระราชบิดา เพราะเป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถ ฉลาดหลักแหลม สมกับเป็นกวีเอกแห่งยุคบ้านเมืองดี อย่างไรก็ตาม เจ้าฟ้านเรนทรเป็นหลานรักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ดังจะเห็นได้ว่าทรงแต่งตั้งให้ทรงกรม แม้จะทรงครองบรรพชิตก็ตาม เรื่องหลานรักนี้ทำให้เจ้าฟ้ากุ้ง ผู้เป็นบุตรชาย เกิดความวิตกกังวลว่าพระราชบัลลังก์ที่ควรจะเป็นของตัวเองนั้น อาจกลับคืนไปให้เจ้าฟ้านเรนทร ผู้มีสิทธิ์ในพระราชบัลลังก์ไม่น้อยกว่าพระองค์ก็เป็นได้ เพราะต่างก็เป็นพระราชโอรสในกษัตริย์เช่นเดียวกัน เจ้าฟ้ากุ้งจึงหาวิถีทาง คิดที่จะกำจัดเจ้าฟ้านเรนทร ในพระราชพงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขาได้ระบุไว้ว่า ขณะที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระประชวรอยู่นั้น เจ้าฟ้านเรนทรผู้ทรงบวชอยู่ที่วัดยอดเกาะ ได้เสด็จย้ายมาอยู่ที่วัดโคกแสง ภายในพระนคร เมื่อได้ทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศประชวร จึงได้เข้าเฝ้าอยู่เนืองเนือง ดังนั้นเจ้าฟ้ากุ้ง จึงทรงวางแผนให้พระองค์เจ้าชื่นกับพระองค์เจ้าเกิด ไปนิมนต์ลวงให้เจ้าฟ้านเรนทรทรงทราบว่า พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีรับสั่งให้ไปเข้าเฝ้า เจ้าฟ้านเรนทรจึงหลงกลคิดว่าเป็นเรื่องจริง จึงรีบเสด็จเข้าสู่พระราชวังหลวงในคืนนั้น เมื่อเจ้าฟ้านเรนทรเสด็จมายังพระราชวังหลวง เจ้าฟ้ากุ้งที่แอบอยู่ที่ประตู ได้เอาดาบฟันเจ้าฟ้านเรนทร แต่ไม่ถึงกับชีวิต คมดาบถูกจีวรขาดเท่านั้น เจ้าฟ้ากุ้งเห็นเช่นนั้นก็ตกใจ รีบวิ่งหนีไปหลบอยู่ในพระตำหนักของพระมารดา ซึ่งก็คือกรมหลวงอภัยนุชิต จากนั้นเจ้าฟ้านเรนทรเสด็จไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเห็นจีวรขาด จึงได้ทรงไต่ถาม ส่วนตัวเจ้าฟ้านเรนทรก็ได้ทูลแค่ว่า เจ้าฟ้ากุ้งเป็นผู้กระทำ แต่ก็แค่หยอกเล่นกันแค่นั้น เมื่อเจ้าฟ้านเรนทรถวายพระพรลาออกมาแล้ว กรมหลวงอภัยนุชิตผู้เป็นพระมารดาของเจ้าฟ้ากุ้ง ก็รีบเสด็จมาทูลอ้อนวอน ขอให้เจ้าฟ้านเรนทรช่วยเหลือ เจ้าฟ้านเรนทรก็แนะนำว่า มีอยู่แค่ทางเดียวเท่านั้น คือร่มกาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยของพระพุทธศาสนา ดังนั้นกรมหลวงอภัยนุชิต จึงทรงรีบพาเจ้าฟ้ากุ้งขึ้นไปหลบในพระวอ แล้วพากันไปที่วัดโคกแสง ให้บวชที่วัดนั้น ขณะที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ทรงโกรธมาก ให้ตามหาตัวเจ้าฟ้ากุ้งมาให้ได้ แต่ก็ไม่พบ ได้เพียงแต่พระองค์เจ้าชื่นกับพระองค์เจ้าเกิดผู้สมรู้ร่วมคิดการเท่านั้น พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงสั่งให้นำไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เสียทั้งสองพระองค์ ครั้นเมื่อถึงศักราช หนึ่งพันเก้าสิบเก้า กรมหลวงอภัยนุชิตผู้ทรงเป็นพระมารดาของเจ้าฟ้ากุ้ง ทรงพระประชวรหนักใกล้สวรรคต จึงทูลขอต่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศผู้เป็นพระบิดา ว่าช่วยยกโทษให้กับพระราชโอรส พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงทรงให้อภัยโทษ เมื่อหายจากความวิตกกังวลแล้ว กรมหลวงอภัยนุชิตก็สิ้นพระชนม์ ฝ่ายเจ้าฟ้ากุ้งเมื่อทราบว่าพ้นจากพระราชอาญาแล้ว ก็ลาบวชออกมาถวายงานพระบิดาตามเดิม กระทั่งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้สถาปนาเจ้าฟ้ากุ้งขึ้นเป็นพระราชวังสถานมงคล ตามที่พระราชโกษาปานบ้านวัดระฆังเป็นผู้กราบทูลขอพระกรุณา และเหล่าเสนาบดีที่มาประชุมกันก็ล้วนแล้วแต่เห็นด้วยกับการนี้ จะเห็นได้ว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นได้วางพระราชหฤทัยเจ้าฟ้ากุ้งมากขึ้น และรับสั่งให้ไปเป็นแม่กองปฏิสังขรณ์วัดพระศรีสรรเพชญ ซึ่งถือเป็นวัดสำคัญของอยุธยา และยังให้เป็นแม่กองทำการรื้อเครื่องบน ของพระที่นั่งวิหารสมเด็จที่เก่านั้นลงมาทำใหม่ทั้งหมด เหล่านี้จึงแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไม่ได้ทรงพระพิโรธติดใจเจ้าฟ้ากุ้งมากนัก อาจด้วยเพราะเล็งเห็นว่าพระราชโอรสองค์นี้ถึงแม้จะเป็นคนห้าว แต่ก็เป็นคนเก่งมีความสามารถรอบด้าน ทั้งยังเป็นที่ยอมรับของเหล่าขุนนาง ซึ่งจะทำให้ราชบัลลังก์แห่งราชวงศ์ปลอดภัยมั่นคง พระราชโกษาปานบ้านวัดระฆังได้กราบบังคมทูลสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว ขอพระราชทานให้สถาปนากรมขุนเสนาพิทักษ์ ขึ้นประดิษฐานที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำรัสให้ประชุมเสนาบดี เมื่อทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันแล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งพระราชพิธีอุปราชาภิเษกสถาปนากรมขุนเสนาพิทักษ์ ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาให้เจ้าฟ้าอินทสุดาวดีทรงกรมที่กรมขุนยิสารเสนี และพระราชทานให้เป็นพระอัครชายาในกรมพระราชวังบวรด้วย ภายหลังพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้สถาปนาพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์ หรือเจ้าฟ้ากุ้ง เป็นกรมพระราชวังสถานมงคลหรือวังหน้า ซึ่งเจ้าฟ้ากุ้งได้กลายเป็นผู้มีราชสิทธิ์สืบราชสมบัติต่อจากพระบิดา ทำให้เกิดความริษยาขึ้นในหมู่ราชวงศ์ที่หมายปองราชบัลลังก์ จนเกิดกรณีเจ้าสามกรม เจ้าฟ้ากุ้งได้ประชวรด้วยโรคบุรุษหรือโรคซิฟิลิส เป็นเหตุให้พระองค์ไม่สามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้ถึงสามปีเศษ วันหนึ่งเจ้าฟ้ากุ้งมีคำสั่งให้ตำรวจ มานำตัวเจ้าสามกรมซึ่งประกอบไปด้วย กรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพและกรมหมื่นเสพภักดี รวมถึงบรรดาลูกน้องที่เป็นปลัดกรม และนายเวรปลัดของเจ้าสามกรม มาถามว่า เจ้ากรมนั้นเป็นแต่หมื่น เหตุใดจึงตั้งบรรดาศักดิ์ให้เป็นขุน ซึ่งนับว่าทำสูงเกินกว่าศักดิ์ จึงมีพระบัณฑูรให้ลงพระอาชญาโบยหลังคนละสิบห้าทีบ้าง คนละยี่สิบทีบ้าง หลังจากนั้นไม่นาน กรมหมื่นสุนทรเทพ ก็นำความลับไปกราบทูลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศว่า เจ้าฟ้ากุ้งเสด็จเข้ามาลอบทำชู้กับเจ้าฟ้าสังวาล ถึงในพระราชวังหลายครั้ง เจ้าฟ้าสังวาลนั้นรับราชการเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ให้กำเนิดพระโอรสและธิดาสามพระองค์ให้แก่พระเจ้าอยู่หัว หลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้ยินดังนั้น จึงมีคำสั่งให้หาตัวเจ้าฟ้ากุ้ง เพื่อมาสอบสวน เมื่อเจ้าฟ้ากุ้งรับสารภาพแล้ว จึงมีพระราชดำรัสลงพระอาญาเฆี่ยน แล้วให้เสนาบดีและลูกขุนพิพากษาโทษ ท้าวพระยามุกมนตรีและลูกขุนกราบทูลว่า โทษนี้เป็นโทษที่ร้ายแรงนัก ขอพระราชทานให้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ด้วยเถิด ตามขัตติยประเพณี พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเมื่อได้ยินดังนั้นจึงร้องขอชีวิตของบุตรชายไว้ แต่ให้ถอดยศเป็นไพร่เสีย ส่วนเจ้าฟ้าสังวาลให้ลงพระอาชญาเฆี่ยนสามสิบที พร้อมทั้งถอดเป็นไพร่เช่นกัน เจ้าฟ้าสังวาลหลังจากที่ถูกเฆี่ยน ก็อยู่ได้แค่เพียงสามวัน หลังจากนั้นก็สิ้นพระชนม์ ส่วนเจ้าฟ้ากุ้งนั้น ก็ได้รับพระอาญาเฆี่ยน และสุดท้ายก็เสด็จสวรรคตลงเช่นกัน พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงมีราชดำรัสให้นำศพทั้งสองไปฝังยังวัดชัยวัฒนาราม เป็นยังไงบ้างคะ กับเรื่องเล่าชีวิตสุดห้าวของเจ้าฟ้ากุ้ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ